ถ้าอย่างนั้นอ่ะเรา
ฮัลโหล ฮัลโหล รายการอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ฮอลลีวูดค่ะ
ฮอลลีวูด
นี่ไงพาราเมามีมินิสองด้วย
คือเป็นถนนฮอลลีวูด แล้วเราจะไปไหนนะคะ จะเดินไป shop ไหน
Line friends ค่ะ
อ๋อ Line Friend ข้ามค่ะ ข้ามถนนนะ เอ้ย ตอนนี้อยู่บนถนนฮอลลีวูดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองมาดู ร้านนะคะ ชื่อ Line Friend นะคะ ของ souvenir เป็นอาจจะมี BTS ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
BT21
BT21 คืออะไรวะ
เป็นที่
ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวแต่ละดวง เป็น star แบบนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่ไงทำ
โอ้ไม่ โอ้ยทอมครูซ
ขายให้ไหม
นี่นะคะ เขาต่อแถวกันเข้าเลย Line Friend แถวอยู่ไหน
แถวอยู่นู่น
ลายนี้ทำอะไรถ่ายรูป ไปต่อแถวค่ะ
คือตอนนี้เราต้องต่อแถวยาวขนาดนี้เลย
โอ้ my god ยาวขนาดนี้ จะดูนะคะ Line Friend โอ้ my เฮ้ย ไปต่อคิวที่คอนกันเนี่ยดีกว่าไหมอะ
อันนี้เขาก็มาซื้อของ เพื่อจะไปคอนอ่ะ
ซื้อของเพื่อไปคอน แต่เราไปคอนไปซื้อของไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่มันจะเป็นของคนละแบบค่าเท่ากันละค่าเท่ากันละ
โอ้โห คือเราต้องเลือกแล้วนะว่าเราจะ
ใช่
อยู่ตรงนี้หรือว่าจะไปไหน
เราจะไปไหน เฮ้ยเราไม่นึกว่ามันจะยาวขนาดนี้อ่ะ
Oh my god, why is it? Is this a line to the light? Oh my goodness! เฮ้ย โอ้ไม่ยาวขนาดนั้นเลยอะ Seriously? เฮ้ย คือบ้าไปแล้วอะค่ะทุกคน คือมันบ้าไปแล้วค่ะทุกคน ถนน เอ้ยไม่ใช่ถนน คิวในการเข้าร้าน Line Camera เนี่ยนะคะ
Line friends
โอ้ Line Friend Line Friend oh my god Line Friend เนี่ยนะคะ ยาวจากข้างหน้าถนน 3 บล็อก 3 บล็อก แล้วก็รับเราคือช่วงตึกเนี่ย Oh my god คือช่วงตึกเนี่ย ประมาณโดยประมาณแล้ว น่าจะประมาณ2ตึกอะ
เชื่อได้ว่านี่คืออาร์มี่ทั้งหมด
Oh my god เชื่อได้ว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นอาร์มี่นะคะ นี่คือพี่ก้อยบอก คือทุกคนคือแบบว่าจะมาซื้อของไปคอนเสิร์ตนะจ๊ะ ยังไม่จบ เฮ้ยไหวไหมเนี่ย บ้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย Serious?
Serious.
What the heck?
ก็เซเว่นที่ต่างประเทศอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยไป
This is like the line for the line shop.
Again.
Oh my god! Is that always like this?
I don't think so. I think it's just because of
BTS.
Yep.
Yes. <laughs> I can see that. Oh my god, this is like
Over there.
Oh my gosh.
You go over the block like a circle.
Serious?
Yeah.
Oh, for my friend? Yeah.
Are you ARMY fan?
Yes.
Yeah.
Yeah.
Tomorrow?
Yes.
Tomorrow and Sunday.
Tomorrow, both day?
Both days.
Yes. Wow. You had to late. You should look at the tickets right now. They're sending codes to your phones.
Huh?
They just sent her a code and we were able to get some today.
If you didn't get that chance. Yeah. Tomorrow, yeah. And you want 2 days?
You good.
Only one day.
And then
Only one? Yeah. Oh, then you're both days.
both days.
Look at you guys. Awesome.
We were lucky to they sent her a code right now and we were in line and we just got it.
Yeah.
Because right now they're really high price rate.
จริงๆเหรอใช่ใช่แล้วโอ้โห
ไปลองไปดูอยากรู้ว่าสุดที่ไหน คือประมาณ2บล็อกนะจ๊ะ
ไม่มันรอบตึกแล้วอ่ะ
คือมัน BTS หมดแล้วหมดเลยอะ
มันคืออาร์มี่หมดเลยเห็นไหม
เฮ้ย
คืออาร์มี่จริงๆ
ไม่น่าเชื่ออะ
พลัง
โอ้โห คนเอเชียต้องภูมิใจนะเนี่ย
ใช่
คือมันยาวมาก
เฮ้ย
ไม่ได้วัดเนาะว่ามันเป็นกี่ลายกี่ไมล์
แต่คืออ้อมตึกแล้วอ่ะ
คือแทบจะ โอ้ยแก ยาวไปถึงนู่น
เนี่ยแต่ละคนอาร์มี่ทั้งนั้น
เนี่ยแหละถ้าเกิด
ใช่
Oh my god
โอ้ งานพรุ่งนี้เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดอยากได้ souvenir นะคะทุกคนไปตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เลยนะจ๊ะ
โห
พี่เขาบอกว่าที่คอนเสิร์ตอะแถวยาวกว่านี้ อันนี้ก็โคตรยาวแล้วนะ คือเท่าที่ดูนี่ ถ้าเราไปต่อเนี่ย
นี่ไง
ไม่แน่ใจว่า อีกกี่ชั่วโมงเราจะได้เข้าไปใน LINE Shop นะคะ
คือรอบตึกพอดีอะค่ะ เดี๋ยวต้องหันย้อนกลับไปดูตึกนะ
คือตึกอยู่ด้านนู้นประมาณ2บล็อก
เป็นตัวแทนมนุษยชน
เฮ้ยเราว่ามันยาวเป็นกิโลกิโลอย่างเงี้ย พรุ่งนี้
ยิ่งกว่านี้
ไปตั้งแต่ตี 5
ไปเลยนอนรออยู่
ไปเลยตั้งแต่ตี 5ไหวไหมไหวไหมติ่ง
ไม่ไหว
ติ่งคะติ่ง
ผ่าน
เคยรอตั้งแต่ 7 โมง
ติ่งจะว่ายังไง
ติ่ง ติ่งว่ายังไงคะว่ายังไงคะว่ายังไงคะ
ติ่งเคยรอตั้งแต่ 7 โมง เคยโตไหม หนูคิดค่าเข้ากล้องนะ
ไปกี่โมงอะ ไปกี่โมง ไม่คิดไม่จ่าย <laughs> ไปกี่โมงคะพรุ่งนี้ Oh my god โอเค ร้านที่เราจะไปชื่อว่าอะไรนะ
My plane
Line Friend นะคะ อยู่บนถนนฮอลลีวูดนะจ๊ะ
Hollywood
ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ในเว็บไซต์บอกว่าปิดตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้เวลา 4:20
จะทันไหม
เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าคิวแบบยาวมาก
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะขยายเวลาเปล่าเพราะว่ามันเป็น Black Friday เห็นปะ
อ๋อ มันมี Black Friday โอ้ใช่
Maybe
วันนี้ Black Friday ไม่แมสมันเปื้อนอย่างเงี้ย วันนี้เป็น Black Friday ด้วย แล้วก็พรุ่งนี้คอนเสิร์ตนะจ๊ะ วันแรก ก็ทุกคนเขาก็ <laughs> คือเท่าที่ดูมานี่เป็น BTS แฟนหมดเลยนะ
อามี่
อาร์มี่ อาร์มี่ อาร์มี่นะจ๊ะ ก็ คือถ้าไม่ใช่อาร์มี่เขาคงไม่เสียเวลามาเดินเข้าแถวอย่างนี้
อู้นี่ไง
จริงๆเราก็ไม่ใช่
เราอากาเซ่
<laughs> อาจจะเรา blink หรือเปล่าเอ้ย blink ประมาณนั้น
ที่เป็นบลิง มีบลิงมีอากาเซ่มีอาร์มี่
แต่แถวมันก็เริ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่า
จริงเราก็มาแทรกในแถวแล้วก็มีคนมาต่อเรา
ข้างห น้าก็แบบ คือประมาณ
คนก็มาเรื่อยๆอ่ะ
คิดดูนะคะว่า
แต่เขาน่าจะ
ลาย คือจากร้านอะจากร้านหน้าช็อปอะนะ ก็กว่าจะสุดไอ้ corner ก็ประมาณ2บล็อก แล้วมันก็wrap around อีกไปอีกประมาณ
ไหนอ่ะ
2ช่วงตึก 2ช่วงตึกซึ่งมี parking lot
กว่า
มาคั่นไว้นะจ๊ะเสร็จแล้ว แล้วก็อ้อมมาตรงนี้อีก
น่าจะประมาณ 2 กิโลวะ
<laughs> สุดติ่งอะ น่าจะประมาณนั้น
เออประมาณ2 กิโล
คิวประมาณน่าจะประมาณ2กิโล
ตอนนี้เราอยู่ห่างจากร้านก็จะประมาณ2 กิโล
ประมาณ2 กิโล
แล้วเราก็
แล้วเราก็จะยืนเมาอยู่ตรงนี้ไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมง
จะบอกว่าถ้าคิวมันไม่ยาวขนาดนี้
คิว
ดูข้างหลัง
เห็นไหมมีคนมาต่อแล้ว
นี่จริงๆเราเป็นพวกอยากเอาชนะหรือเปล่าคือจริงๆถ้าคิวไม่ยาวขนาดนี้เราก็จะไม่อยากเข้า
เยอะมาก ใช่ คือจริงๆแล้วอะเราจะทำอะไรเราต้องทำให้มันสุดๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
จริงๆในกลุ่มเรามีติ่งอยู่1คนค่ะ มีแค่คนเดียว
แต่ดูมันไม่ตื่นเต้นที่สุดค่ะ
ดูเหมือนไม่ตื่นเต้น ตอนนี้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ
เรายังไม่ถึงมุมตึกเลยค่ะ
เราเพิ่งเลื่อนมาประมาณ5คืบไม่ใช่ น่าจะประมาณ100 เมตรถึงไหม
100 เมตร
100 เมตร
100 เมตรในระยะเวลา40 นาที
นี่ยังไม่ผ่านที่จอดรถเลยนะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 4 นาฬิกา
17 นาฬิกา 5 PM
5แล้วเหรอ
5 แล้วเนี่ย
เป็นเวลา
5 PM
5 p.m. หลังจากไปช้อปปิ้งมาแล้ว ได้หมวกมาแล้ว ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว คิวก็ยังยาวเหมือนเดิมนะจ๊ะ คิวยาวมากเดี๋ยวให้ดู หน้า นี่นะ ก็ยังยาวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จะให้ดูว่า ยังยาวขนาดไหน มีสไปเดอร์แมนนะจ๊ะ ก็ยังอยู่นะ นี่นะ นี่ BTS fan Look at all the armies นะคะ Wow armies <laughs> Oh my gosh ก็ยังอยู่ เดี๋ยวดูนะคะว่า คิวเราจะอยู่ตรงไหน <laughs> Oh my gosh Oh BTS ว้าว จริงๆอย่างที่พูดคือ มันน่าภูมิใจมากอะ สำหรับ นั่นไงนั่นไง สำหรับความเป็นเอเชียอย่างเรานะคะ Hi
ค่ะ
Hi
2 ชั่วโมงเต็มแล้ว
2 ชั่วโมงเต็มแล้วที่กับการรอคอยนะคะ จาก parking lot ด้านนู้นตอนนี้คิววิ่งยาวขนาดนี้เลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาใกล้ปิดแล้ว
ใกล้ถึงเหรอ แถวยาวมาก
ร้านเปิดยาวเนาะ โน้ตอ่านเลย
ได้เข้ามาแล้วค่ะ
นี่ไง Jongkook
เอาอันไหน เอาอันไหน
เนี่ย Jongkook อ่ะเอาไหม
เอา โหเอาแบบนี้ไหมอ่ะ
ก็แบบมีคนเข้าแล้วมาได้ถึงของ
ชาชาคือใครอ่ะ
ทาทาคือนี่ไงไอ้นี่ไง คือ Tayon
โอ้ยของไม่มีแล้วอ่ะ เสื้อไม่มีแล้วเหรอ ได้เข้ามาแล้วค่ะ เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ
สี่คนสุดท้าย
4 คนสุดท้ายจริงๆ แล้วเข้ามาก็ของหมด <laughs> ของหมดได้นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะเนี่ยประมาณนี้เสื้อสีส้มๆนี้
ของหมดได้แบบนิดหน่อย นะคะเห็นเสื้อสีสดใส น้องน่ารักน้องอยู่ข้างหลัง
น่ารักเนาะ ชี้ให้หน่อยใครเป็นใครคุณพี่
อันนี้คือกุ๊กกี้นะคะของ Jongkook อันนี้มังของ J Hope อันนี้ชิมมี่ของ Jimin
อือฮะ
อันนี้อาเจของ Jin นะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะ คุกกี้ของ Sugar อันนี้ทาทา ทาทาของ
เชยอน
Tayon นะคะ แล้วก็นิโคย่าของ RM ค่ะ
เออ
RM คือ Rabmon
แรมอน
โอเค
อีแกะอันนั้นน่ารัก
เนาะน่ารักเนาะ
ของเราก็มีได้แค่นี้นะจ๊ะ ของที่ระลึกที่สำหรับ ลอสแองเจลิสนะมีแค่นี้
เป็นการต่อคิวที่ยาวนานที่สุด
ที่ยาวนานที่สุด
มากกว่า3 ชั่วโมง
ในชีวิตเลยมากกว่า 3 ชั่วโมงไม่เคยต่อคิว
ในชีวิตนี้
ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง
ยาวนานขนาดนี้มาก่อน
<laughs> ต่อคิวเข้ามาไม่พอต่อคิวจ่ายตังค์ค่ะ
ต่อคิวจ่ายตังค์แล้วก็ดูนะคะ ของเหลือนิดเดียวอ่ะ เหลือไม่เยอะอ่ะ
ฮะ
เกลี้ยงหมดเลย
มีเจ้า Jimin เหรอ
เกลี้ยงหมดเลย ไอหมวกนี้ท่านได้แต่ใดมา
ฮะ
<laughs> หมวกนี้ <laughs> ตอนไปเข้าห้องน้ำค่ะ เข้าแถวเบื่อมากก็เลยต้องเดินไปเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ น่ารักอ่ะ It's so cute
อันนี้คือ
อันนั้นคือถุง อันนี้คืออะไร
ถุง
ถุงผ้า
เออถุงผ้าเหมือนถุงอะไรอย่างเงี้ย
ถุงซักผ้า
ไม่ใช่ถุง
เท่าไหร่อ่ะ เอาไหม
เอาไหม
หยิบอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวดูอยากรู้ว่าคืออะไร
เป็นหมอน
อ๋อ หมอนเด็กอะไรประมาณนั้น
พิง อันนี้เป็นถุง
อันนี้ผ้าปู
สวยงาม
นี่เป็นเต่านะคะ ยังซื้อมาค่ะซื้อมา
โอ้
ระหว่างทางก็จะมีแบบนี้ แล้วก็มีโซนถ่ายรูปกับฮอลลีวูดตรงนั้นนะจ๊ะ
โอเค
เฮ้ยพี่ก้อยเมื่อกี้อยู่ถ่ายรูปให้เราได้ฮอลลีวูดป่ะ
ได้
อันนี้ก็จะเป็นร้านคือของแบบเกลี้ยงหมดแล้วอะ เออ นี่ไง Jin น่ะ น้อง Jin น่ะ
อาเจ ของจิน
เนี่ยดูตรงกลางตรงเนี้ย ปกติจะมีของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเกลี้ยงหมดเลยอะค่ะ จริงๆเกลี้ยงหมดเลย กลับแล้วค่ะ Video is okay, okay? No picture but video. <laughs> Bye. BTS Line Friends คือคนยืนต่อคิวแบบต่อแถวเยอะมาก ทั้งที่ร้านปิดแล้วนะจ๊ะ ก็ยังต่อ ก็ยังรอกันอยู่ คือแบบว่าถ่ายรูปกันใหญ่เลย บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนแล้ว
บ๊ายบาย
เราจะไปกินข้าวแล้วค่ะ เหนื่อยมาทั้งวันเดินยืนเข้าแถวเราว่าน่าจะประมาณ4 ชั่วโมงเนาะ
เกือบค่ะ
4 ชั่วโมงรวมถึงทุกอย่างคือแบบว่า
คิวใส่เงิน
ซื้อของ <laughs> ซื้อของเข้าคิวซื้อของอะไรนั่นนี่นี่นั่น ก็ประมาณ3-4 ชั่วโมง <laughs> เหนื่อย โอเค ไปละ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย